สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับดิฉัน พรศิริกุล พั่วทา นายกรัฐมนตรีนัดประชุมครม.เศรษฐกิจนัดที่ 2 เดินหน้าโครงการด้านเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย Quick Big Win นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่ 2/2568 ซึ่งการประชุมครั้งที่ผ่านมาที่ประชุมได้รับทราบแผนงานโครงการด้านเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย Quick Big Win ที่นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอสนับสนุน และในวันพรุ่งนี้จะเสนอที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการสนับสนุนการท่องเที่ยว ส่วนวันนี้จะเป็นการพิจารณาแผนงานภายใต้นโยบายของกระทรวงพลังงาน ที่จะนำไปสู่การลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ซึ่งการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสวันนี้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย ได้รับความสนใจและชื่นชมจากประชาชน ส่วนอีกหนึ่งนโยบายแผนงานภายใต้นโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงาน คือการหาแนวทางวิธีการปฏิบัติ เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชน สร้างรายได้ให้ชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมด้านพลังงานให้กับอุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะมาลงทุนในประเทศไทย โดยวันนี้ได้เชิญผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง เข้ามาร่วมรับฟังนโยบาย และช่วยกันขับเคลื่อนในส่วนงานที่เกี่ยวข้องต่อไป นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เดินทางเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยหญิงที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นคอทำให้มีอาการอ่อนแรงตั้งแต่ต้นคอลงมา รวมถึงกระบังลมส่งผลให้หายใจลำบากต้องเจาะคอ และได้รับการผ่าตัดเอาสะเก็ดระเบิดออกแล้วทั้งนี้แพทย์ได้วางแผนกายภาพบำบัดเพื่อกระตุ้นไฟฟ้าฟื้นฟู พร้อมติดตามผล CT สแกนและ MRI พบว่ากระดูกต้นคอที่ 3 และ 4 เริ่มประสานกัน ส่วนไขสันหลังยังมีร่องรอยฝ่อนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังเยี่ยมชมการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์มาใช้รักษาโรคระบบประสาท เช่นการรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันระยะเฉียบพลันด้วยสายสวนหลอดเลือดสมอง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาลดความพิการและเพิ่มโอกาสฟื้นตัวของผู้ป่วย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
ข่าวได้อีกครั้งเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ